ค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกทุกท่านเลยนะคะ เดือนเกิดชาวราศีพิจิกในเดือนพฤศจิกายนนะคะ Happy Birthday ล่วงหน้านะคะ ชาวราศีพิจิกนะ ตอนนี้มาเช็คพลังงานชาวราศีพิจิกในเดือนพฤศจิกายนทั้งหมดเลยนะคะ โดยรวมว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีพิจิกกันบ้างนะคะ ขอพลังงานชาวราศีพิจิกเดือนพฤศจิกายนนี้กำลังจะเกิด อะไรขึ้นกับคุณ ใบแรกเลย อัศวินไม้เท้า The Wheel of Fortune เด็กถือเหรียญสวยงามมาก สัญญาณของคุณราชินีถ้วยนะคะ เชื่อในสัญชาตญาณ เชื่อในพลังงานของคุณ ความอบอุ่น ความน่ารัก ความอ่อนโยน แล้วก็กลับมาเป็นตัวของตัวเอง เพราะว่าคุณกำลังดึงดูดความรักเข้ามา ดึงดูดความสำเร็จเข้ามา ดึงดูดความท้าทายใหม่ๆเข้ามาหาคุณ ตั้งแต่ใบแรกนะคะ ก้าวไปอย่างมั่นใจนะคะ จงมั่นใจในตัวตนของคุณ มั่นใจในเอกลักษณ์ของคุณ มั่นใจในเสน่ห์ของคุณ มั่นใจในความสามารถของคุณ นี่คือ adventure ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ จะมีความท้าทายใหม่ๆเข้ามา ท้าทายในงาน ท้าทายใน ท้าทายในโอกาส ท้าทายในความรัก ท้าทายในการเงินนะคะ นี่คือ process trust ใน process ของชีวิต ชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คุณกำลังอยู่ในคลื่นห้วงช่วงเวลาของความโชคดีมากๆ และเด็กถือเหรียญเกิดขึ้น คุณกำลังได้รับคำตอบในสิ่งที่คุณถามหา คุณกำลังได้รับคำตอบในสิ่งที่คุณทำไว้ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณไปสู่ความโชคดี จะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับคุณ อยู่ๆโอกาสมา อยู่ๆความรักมา อยู่ๆงานมา เงินมา การเติบโตมานะคะ รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาของ มันรู้สึกว่ามัน มัน มัน มันมีพลัง แล้วมันรู้สึกมีความสุขและโฟลว์มากๆ เพราะฉะนั้น เปลี่ยนแปลงบางสิ่งในตัวเอง ปรับพลังงานในตัวตนของคุณ คุณกำลัง คุณได้รับพร เพราะฉะนั้นเหมือนอะไรบางสิ่งบางอย่างจะถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้แบบ อะไรที่ไม่คาดคิด ที่คิดว่ามันจะติดกลับไม่ติดนะคะ มันเหมือนกับจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น มีโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นมากๆเลยนะคะ เรียกว่าโชคชะตาหนุนนำบางอย่างด้วยนะคะ ใน ในข่าวดีแล้วก็การผจญภัยกับสิ่งสิ่งนั้น The Wheel of Fortune เกิดขึ้นทุกคน อีก อีกหนึ่งครั้งนะ คุณโชคดีมากชาวราศีพิจิก และเชื่อว่าคุณอาจจะได้แบบ อาจจะ สิ่งที่จะเข้ามาหาคุณ คุณอาจจะไม่คาดคิดก็ได้นะคะ ว่าคุณจะได้เจอ ได้พบเจอ ได้เซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกมาดูว่า The Emperor สัญญาณของผู้นำ สัญญาณของความสำเร็จ สัญญาณของการเติบโตมากๆนะ เชื่อว่าคุณกำลัง ได้รับ ความสำเร็จเติบโต แบบไม่คาดคิดว่าจะมาถึงจุดจุดนี้ของชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานจะเป็นความสำเร็จจะเป็นการ support หรือว่าจะเป็น ข่าวดีมากๆนะคะ อาจจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าข่าวดี จากทิศทางที่ที่ทำไว้นะคะ คุณจะมีการเติบโตในเรื่องของงานนะ งานตำแหน่งหน้าที่การงาน แล้วก็สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น และนี่คืออัศวินดาบนะคะ ความท้าทาย แน่นอนอัศวินเกิดขึ้นมาสองใบเลยทีเดียว และเชื่อว่าเป็นเดือนแห่งความท้าทาย ความสามารถ ถ้ามีเป้าหมายอะไรที่ ตั้งเอาไว้นะคะ แล้วก็ต้องเรียกว่าต้องใช้ความเป็น ความอดทน ความสามารถนะคะ แล้วก็วิสัยทัศน์การการมองการไกลบางอย่างที่จะทำให้เกิดการเติบโตในเม็ดงานในการงานความสำเร็จนั้นๆต้องทุ่มเท ทุ่มเทใส่ใจลงแรงลงเวลาอาจจะเหน็ดเหนื่อย แต่ก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ จะได้รับข่าวดีที่เกิดขึ้นหนึ่งไม้เท้า เป็นเดือนที่คุณอาจจะมีไอเดียการจุดไฟประกายที่จะทำสิ่งอื่นๆ หรือว่าอาจจะแบบกระตุ้นพลังงานตัวเองให้รู้สึกว่า หากิจกรรมใหม่ๆนะคะ เดินทางหรือสร้างอะไรใหม่ๆทำให้รู้สึกว่ามีพลังมี passion ในสิ่งนั้นเติมไฟให้กับตัวเองนะคะ เชื่อว่าเป็นการเติบโตก้าวใหม่ของชาวราศีพิจิก อาจจะเป็น ได้งานใหม่ได้จ็อบใหม่เกิดขึ้นได้ความท้าทายใหม่ๆเกิดขึ้นห้าเหรียญนะคะ การรอคอยมันก็จะมีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยล้าท้อบ้างไม่ได้เป็นตามเป้าหมายบ้าง แต่เชื่อว่าความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะแปดไม้เท้าบางอย่างกำลังเข้ามาหาเราอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว มันจะมีจังหวะมีบางสิ่งที่เกิด timing ของวันนั้นช่วงวันช่วงเวลานั้นเกิดขึ้นโดยที่แบบ มันไปแบบมันไปเองนะคะ เหมือนกับว่าจากทำตรงนี้ไปตรงนั้นเดินทางตรงนั้นไปตรงนี้ พอเดินทางอยู่ตรงนั้นก็มีการสื่อสารมาว่าอ๋ออย่างนี้คือมันมันเป็น step ที่รวดเร็วมากที่กำลังถาโถมเข้ามาหาคุณ และนี่คือจุดที่เหมือนกับว่าจะทำให้คุณรู้สึกว่าทำงานเยอะมากๆนะคะ แต่เหนื่อยนะ ทำงานเยอะมากๆแต่เหนื่อย แต่ว่าเงินที่ได้ความสำเร็จที่ได้ก็จะคุ้มค่าเหมือนกัน ก็จะรู้สึกว่า จะมีผลตอบแทนที่ที่เกินความคาดฝันเหมือนกัน หรือว่ามันอาจจะแบบไม่ได้คาดฝันที่จะได้สูงหรืออะไร แต่ว่ามันก็คือจะได้ ตามในสิ่งที่ทำ แต่มันคือจุดดีเหมือนกัน คุณเราอาจจะรู้สึกว่าต้องเพิ่มเติมในส่วนไหนที่อยากที่จะทำให้ มาเติมเต็มในสิ่งที่เรากำลังขาดอยู่นะคะ เหมือนกับว่าอาจจะเป็นการเงินการจัดการบางอย่างก็ได้นะคะ ที่อาจจะต้องอดทนรอก่อน หรือว่า บางสิ่งที่แบบ ชะลอก่อนไหมให้ช้าลงก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะคะหกดาบ บางอย่างมีความรวดเร็วเกิดขึ้น แต่จังหวะหรืออะไรบางสิ่งอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าต้อง control ให้ช้าลง ใจเย็นๆลง นับหนึ่งให้ถึงพันค่อยๆตัดสินใจ คุณมาไกลมากแล้วนะคะ ไกลมากเกินกว่าที่จะแบบ จะถอยกลับนะคะ แล้วคุณก็ใกล้เข้าถึงเป้าหมายความสำเร็จของตัวเองมากๆ ห้าไม้เท้า นี่คือแรงเหวี่ยงแห่งพลังแล้วก็การสู้ การต่อสู้ การต่อสู้ การอดทนกับตัวเอง ต่อสู้แล้วก็แข่งขันกับตัวเอง นับหนึ่งให้ถึงพันนะคะ The Emperor การ control นะ take control ในในในสิ่งที่คุณต้องการอยากที่จะไปให้ถึงอะเป้าหมายใหญ่มีภาพใหญ่แน่นอนกว่าเราจะเดินไปถึงมันต้องใช้เวลาแล้วก็การใจเย็นกับกับตัวเอง take control กับตัวเองที่เยอะมากๆกว่าที่จะประสบความสำเร็จ และเชื่อว่าสิ่งที่คุณต้องการรอคอยกำลังจะเกิดขึ้นอย่างสมหวังและตั้งใจนะคะ คุณกำลังบริหารจัดการในเรื่องของ เวลาในเรื่องของสิ่งที่ต้องการไปให้ถึง ไม่ว่าจะเป็นการเงินเป้าหมายนะการคิดแล้วคิดอีก การมองหาการลงทุนการมองหาสิ่งใหม่ๆ เชื่อว่าการเงินคุณกำลังจะเติบโตด้วยเช่นกัน เหมือนกับว่างานมาละการเงินก็ต้องเติบโตนะเติบโตไปสู่ความ ความสมบูรณ์แบบในเรื่องของการเงินความอุดมสมบูรณ์นะความปลอดภัยที่ไม่มีความเสี่ยง อย่างที่ผ่านมาหรือว่าตอนนี้ เพราะฉะนั้นเชื่อว่านี่คือการ handle แล้วก็การคิดวางแผนความอดทนกับสิ่งที่ที่รอคอยนะคะมันมันจะคุ้มค่าไหมมันจะมันจะเป็นยังไงเชื่อว่าคุณกำลังตรึกตรองและไตร่ตรองในสิ่งสิ่งนั้น ราชินีไม้เท้านะคะ คิดปุ๊บทำปั๊บอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณด้วยนะคะ แต่ว่า มันเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าคุณกำลังตื่นเต้นและคาดการณ์ในสิ่งนั้น คุณเชื่อมั่นในตัวเองว่าทำปุ๊บแล้วจะจะเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ แต่บางอย่างอาจจะต้อง อย่างที่บอกตอนแรกว่านิ่งลงช้าลง take control กับตัวเอง take control กับสถานการณ์นั้นสิ่งสิ่งนั้นให้ได้โหราชาไม้เท้าสวยงามมาก เชื่อว่าคุณกำลังได้พบเจอนะคะ The One ของคุณทุกคน The Wheel of Fortune เกิดขึ้นอีกแล้ว แล้วด้านหลังเป็น The Empress ด้วย เพราะฉะนั้นคุณกำลังเจอความรัก คุณจะเจอโอกาสโชคที่เข้ามาหาคุณ คุณอาจจะยุ่งมากและเหนื่อยมาก แต่ว่ามันคือความสำเร็จที่ที่ที่เกินความฝันที่ตั้งเป้าหมายไว้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีงานเยอะ คุณอาจจะทำหลายสิ่งหลายอย่างกับตัวเอง คุณอาจจะมีแรงกระตุ้นอะไรบางอย่างกับตัวเองมากๆ แต่เมื่อจังหวะชีวิตมาถึงคุณจะประสบความสำเร็จอย่างไม่คาดคิดเลยทีเดียวนะคะ และ Six of Cups หกถ้วย คุณจะได้เดินทางไปสถานที่พบเจอผู้คน หรือว่าใครบางคนกำลังเดินทางมาหาคุณ หรือว่าคุณกำลังได้พบเจอกับความสุขเดิมๆที่กำลังจะกลับมา ใครบางคนที่จะติดต่อมา ใครบางคนที่จะเดินทางมา หรือว่าความสุขการเฉลิมฉลองที่กำลังจะเกิดขึ้นกำลังเกิดขึ้น สิ่งที่คุณค้นหา สิ่งที่คุณรอคอยมานานแสนนานกำลังจะเกิดขึ้น คุณจะได้บ้าน คุณจะตามหาบ้านของคุณเจอ คุณจะมีความสุข คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ เหมือนอะไรบางอย่างกำลังทำให้คุณได้ ได้พบเจอได้ติดต่อกับใครบางคนที่อยู่ไกล หรือว่าใครบางคนกำลังเดินทางมาหาคุณ หรือโชคชะตากำลังผลักดันให้คุณได้ออกไปเดินทางมีการปรับเปลี่ยนบางอย่างสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น เชื่อว่ามันจะมีจังหวะบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเห็น พบเจอ สื่อสารติดต่อ การเผชิญหน้า แล้วก็ชัยชนะความสำเร็จที่แบบไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นี่คือ powerful ของความสำเร็จจริงๆของ The Chariot นะคะ ความรักคุณจะได้ได้เจอความรักที่แบบเป็น เป็นคู่ชีวิตที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกัน เป็น perfect partner ที่ที่มี energy พลังงานเดียวกันนะคะ เป็นผู้นำก็เป็นผู้นำเหมือนกัน มีวิสัยทัศน์ มีความสอดคล้องกัน ถึงแม้จะมีความแตกต่างกันนั่นเองนะคะ Judgment อะไรบางอย่างกำลังจะหวนกลับมาทำให้คุณได้ตัดสินใจนะคะ บทพิสูจน์แล้วก็ความจริงกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เชื่อว่าใครบางคนต้องการสื่อสารติดต่อกับคุณ หรือว่าคุณกำลังได้ออกออกเดินทาง The Sun เหมือนชีวิตครูเหมือนชีวิตของคุณเปลี่ยนและพลิกผันนะคะ เพราะว่าตั้งแต่อัศวินไม้เท้าแล้วก็สิบเหรียญเกิดขึ้นแล้ว เหมือนคุณกำลังได้รับข่าวดีมากๆ คุณกำลังเปลี่ยนเส้นทางใหม่ของชีวิตมากๆ แล้วก็ The Empress หนึ่งดาบ นี่คือชัยชนะ Divine Masculine Divine Feminine The Empress แล้วก็ The Emperor เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าคุณ โอ้โห สวยงามมากๆ คุณจะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมากๆ คุณจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต คุณจะได้แต่งงานสร้างครอบครัว คุณกำลังได้เจอความรักคนรัก คุณกำลังได้เจอใครคนหนึ่งที่เป็นปริศนาของหัวใจที่คุณรอคอยมานานแสนนาน นี่คือสัญญาณของคำตอบของคุณว่าคือใช่ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะมีสิ่งใหม่ที่คุณรอคอยและต้องการเข้ามาหาคุณ คุณกำลังได้รับพร ได้รับการตัดสินใจ นี่คือชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นทั้งความรัก ทั้งการเดินทาง ทั้งงาน ทั้งเงิน ทั้งการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น อาจจะมีคนรักที่เข้ามา support คุณ ไม่เงินได้ยังไงคะ หนึ่งเหรียญ เงินจะมา โอกาสจะมา โชคดีจะมา ความจริงกำลังจะปรากฏ ความฝันจะกลายเป็นจริง คุณจะได้หยิบจับอะไรก็รู้สึกว่าเป็นเงินเป็นทอง หรือว่าอยู่ๆก็ได้เซอร์ไพรส์มั่นหมาย อยู่ๆก็ได้พบเจอพบรักกับใครบางคน คือเหมือนกับว่าพอถึงจังหวะชีวิตแล้วมันมีแรงเหวี่ยงแรงผลักดันให้ให้พบเจอนะคะ ไพ่สวยงามมากๆกับ Major Arcana เกิดขึ้นสามใบ สี่ใบด้วยซ้ำ ห้าใบนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ของคุณเลยทีเดียว เป็นการคว้าโอกาสสร้างสิ่งใหม่ๆให้เติบโตคิดบวกไว้นะคะ เปิดโอกาสให้กับตัวตนของคุณได้ปลดปล่อยกับอะไรเก่าๆเดิมๆ No need to worry ไม่ต้องกังวลนะคะ ผ่อนคลายตัวเองค่ะ เพราะว่าคุณกำลังเจอพลังงานที่ดีกว่า Choose the new direction ตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมา อีกไม่กี่เดือน อีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้าจะเกิดการเปลี่ยนแปลง หรือว่าการตัดสินใจเกิดขึ้นกับคุณฟังเสียงหัวใจของคุณเองนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ